สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง THAI LADY and AUSSIE MAN นะคะ วันนี้ชอบอากาศออสเตรเลียอากาศดีมากเลยค่ะ ก็เลยจะพาเพื่อนๆมาชมหลังบ้านนะคะ ผลไม้กำลังติดลูกเต็มเลยค่ะ แล้วก็ต้นไม้ก็กำลังเขียวเต็มเลยค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะบรรยากาศหลังบ้าน ถ้าอากาศดีนี่จะชอบมานั่งหลังบ้านค่ะ เห็นไหม ต้นไม้เขียวหมดเลยค่ะ เพื่อนๆชอบมากอากาศวันนี้อากาศแดดดี ทุกทีฝนจะตกนะเพื่อนๆ ถ้าอากาศดีก็จะออกมานั่งหลังบ้านนี่ค่ะ ชอบมานั่งหลังบ้านมันมีบาร์บีคิวด้วย เนี่ยเพิ่งจะดีวันนี้อากาศทุกทีมันก็จะมีลมมีฝนแล้วก็หนาวค่ะ เราจะพาเพื่อนๆมาดูผลไม้หลังบ้านกำลังออกลูกเต็มเลยค่ะ ลูกพลัมนะคะ มันดกมากเลยค่ะปีนี้น่ะ เนี่ย ดกมากๆเลยปีนี้ เพราะดอกมันเยอะมากเลย มันก็เลยดกมาก ถ่ายวิดีโอทีไรก็เสียงนก นกมันอยู่บนต้นปาล์ม มันมีต้นปาล์มหลังบ้าน ต้นใหญ่ๆเลย มันอยู่ข้างบน อันนี้ต้นนี้ไม่ค่อยหวาน ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ พลัมที่นี่แพงนะคะ เพื่อนๆ ไม่เห็นมีในป่านะ เพราะว่าส่วนมากอยู่ที่นี่มันจะเป็นต้นยูคาลิปตัส ถ้าส่วนมากที่ออสเตรเลียเนี่ย เนี่ยเพื่อนๆดกมากเลย ต้นนี้ไม่หวานเท่าต้นอีกต้นหนึ่งเดี๋ยวมาดูต้นนี้ ต้นพลัมต้นนี้มันจะ จะหวาน มันเข้าหน้า จะเข้าหน้าร้อนแล้ว ตอนนี้มัน เนี่ย ต้นไม้มันออกไป กำลังเขียวเต็มเลย ตอนนั้นมันเหมือน มันเหมือนตายเพราะว่าเป็น มันเป็นหน้าหนาว อันนี้ยิ่งดกใหญ่เลยค่ะ เพื่อนๆดกจนกิ่งหักแน่นอนเลยปีนี้ เห็นไหมเพื่อนๆ แต่ต้นนี้หวานกรอบอร่อยมากเลย เห็นแถวยุโรปอ่าแถวนั้นเขาจะมีต้นพลัมเยอะแยะไปหมดเลย พลัมป่า แต่ที่นี้มันหายากนะคะ ต้องปลูกกินเองแบบนี้แล้วก็แพงด้วย เพื่อนๆ ดกมากเลย กิ่งติดพื้นเลยแหละนี่ ถ้ามันโตมานี่กิ่งติดพื้นเลย ต้นนี้อร่อยมาก ก็ที่สวนพริก ที่มาตัดตัดตัดวันนั้นอะ ยังไม่ได้ปลูกเลยเพราะว่ากำลังกล้า กล้าเบี้ยมัน อันนี้ไม่แน่ใจว่าฟักทองด้วยเนี่ยเอามาโยนไว้หลังบ้านนี่ไม่แน่ใจมันเกิดเป็นกลุ่มเลย ยังไม่ได้มาถอนหญ้าอีกเลยนะครับเพื่อนๆ อันนี้เนี่ยฉุ อันนี้อร่อยชอบ ออกพร้อมกันสามต้นสี่ต้นเลย ต้นนี้จะไม่ดกเท่าพลัมพวกพลัมนี่จะบกดกมากๆ ต้นนี้ลูกพีชมันเป็นมันเป็นใบหยิกใบงอเพื่อนๆเนี่ย รักษาไม่หายเลยปีนี้ แฟนก็เอาอะไรมาฆ่าอยู่นะแกก็ทำนั่นอยู่นะแต่มันไม่คืนใบหยิกใบงอหมดเลยเนี่ย มันเป็นโรคกับต้นนี้ หญ้าก็ยังไม่มาถอนอีกเลยเพราะอยากจะตัดเมื่อวานนี้ตัดหญ้าแต่ยังไม่ได้ถอนหญ้า หญ้าก็ขึ้นเร็วๆเพื่อนๆปีนี้ ไอ้นี่ลองหว่านเม็ดผักกาดดูนี่มันขึ้นอยู่เนี่ย เม็ดผักกาดเขียวเพราะว่าซื้อแล้วมันแพงก็เลยเอามาหว่านดู อันนี้ปลูกเองปีนี้ปลูกปลูกปลูกผักอันนี้ปลูกเองเพราะอยากจะไม่ได้ปลูก ไปซื้อเม็ด มาหว่านเพราะว่าซื้อมามันดองมันนั้นมัน แพง เลยมาหว่านเองกำลังขึ้นเต็มเลยเนี่ย แล้วอันนี้สงสัย สงสัยบวบ เนี่ยกำลังขึ้นเนี่ย อันนี้ก็หว่านผักบุ้งเลย ผักบุ้ง พอมันกำลังจะเกิดนกก็มาตะกุย อันนี้ผักชี ปีนี้ผักผักอันนี้เป็นคนปลูกเองพ่อใหญ่ไม่ได้ปลูก แล้วก็ผักชี อันนี้ผักชีลาวบ้านเราเนี่ย ยังไม่ได้รดน้ำ อันนี้พริกเนี่ย พริกกำลังเกิด พริกขี้หนูบ้านเราไปซื้อพริกพริกพริก ขี้หนูแห้งมาจากร้านเอเชียเลยมาเอาเม็ดมันมาลงเพาะไม่เคยเพาะเลยนะส่วนมากจะซื้อเอาที่เขาเพาะแล้ว เนี่ยมีปีนี้มาทำแล้วก็ดูดิถั่วฝักยาวเนี่ย กำลังจะเกิด มันเกิดขึ้นมาแล้วนกจิกหมดเลย ยอดหายหมดเลย พริกแล้วก็ตัวนี้เป็นมะเขือ อย่าเพิ่งโกมซึ่งเพิ่งเพิ่งจะปลูกมะเขือเนี่ย ลองไปหาที่ร้านเอเชียแล้วมันมีก็เลยลองเอามาเพาะดูมันจะเกิดไหมนี่เกิดอยู่นี่ มะเขือ แล้วก็นี่ไม่รู้อะไรเนี่ยมันนานมาแล้วนานแต่สมัยไปเรียนภาษา แล้วไปเจอคนเวียดนามเพื่อนเวียดนามมันเป็นสิบกว่าปีแล้วนั่นเนี่ย เขาให้มานี่มาปลูกขึ้นเนี่ยมันไม่รู้อะไรก็ดูมันโตขึ้นมันจะเป็นอะไรก็ดูก่อน ภาษาคุยกันไม่ค่อยจะรู้เรื่องเขาเอาเม็ดมาให้ ก็เลยเก็บไว้เป็นสิบปีก็ลองมาปลูกดูก็ดูมันขึ้นแล้วมันจะเป็นอะไร นี่ก็พริกกัน เดี๋ยวต้องรดน้ำก่อนยังไม่ได้รดน้ำเลยเมื่อเช้านี้วันนี้อากาศดีดีเพื่อนๆ จะรอต้นมันใหญ่มันจะทันหรือเปล่าไม่รู้กลัวมันจะเลทอีก นกนี่มันนกมันเยอะนะหลังบ้านเนี่ยนี่กลัวมันจะมากินอีกนะเนี่ยนี่ถั่วกำลังขึ้นเนี่ย มันมา เด็ดเอายอดไปหมดเลยอ่ะเห็นไหม อันนี้ก็เหลือแต่ตอนี่สองอันนี่ กำลังจะขึ้นใบเขียวมัน มากัดไปหมดเลย ผักชี ผักชี งามงาม แต่มันจะโตไม่รู้นี่ คอยดูก่อน โตกว่านี้ก็จะแยก ผักกาด ก็ไม่มีอะไรจะถ่ายเพื่อนๆดูเพื่อนๆก็เลยมาถ่ายหลังบ้านให้ดู อัปเดตผลไม้ เนาะ อากาศดีด้วยชอบมากเลยเนี่ยอากาศดีถ้าไม่หนาวนี่ต้นไม้มันจะเขียวขึ้นมานี่ชอบมากเลยหลังบ้าน แต่หญ้าก็ขึ้นเยอะเหมือนกัน ยังไม่มาถอนอีกพ่อใหญ่แกก็เพิ่งตัด ตัดเมื่อวานนี้ สำหรับวันนี้ถ้าเพื่อนๆคนไหนเข้ามาชมก็ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย